สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดี น้องๆนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมแฟนๆทุกคนที่น่ารักนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านะครับผมก็ต้องบอกว่ามาร่วมงานนะครับเป็นงานที่ต้องบอกว่าใกล้เข้าสู่งานวาเลนไทน์แล้วกับงาน Valentine's Love Song Story นะครับผมก็มีผู้เข้าประกวดร้องเพลงหลากหลายมากมายเลยนะครับผมมีผู้ปกครองของ ผู้เข้าประกวดด้วยไหนมีแฟนคลับของคนเข้าประกวดบ้างขอฟังเสียงหน่อยเร็ว นะฮะ วันนี้ผมขอเข้าประกวดด้วยคนได้ไหมฮะ นะฮะก็ อะไรนะไม่ได้เหรอ วันนี้คนเยอะมากนะครับคนเยอะมากมาดูพี่การร้องเพลงเหรอครับ จริงเหรอ นะครับสวัสดีกรรมการด้วยนะครับผมนะฮะ <laughs> จำได้วันนี้ต้องพยายามร้องเพลงให้เพราะนะครับเดี๋ยวกรรมการจะคอมเมนต์เอา <laughs> อ่ะแล้ววันนี้ก็เตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงเลยเป็นเพลงเกี่ยวกับเพลงรักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมอบให้กับทุกคนที่ มีความรักกันนะครับผมใกล้เข้าสู่วาเลนไทน์แล้วไหนใครมีความรักเนี่ยใครมีแฟนแล้วบ้างขอดูมือหน่อยเลย โอ้ยไม่กล้ายกมือเหรอ อายุขนาดนี้ไม่มีแฟนเหรอครับ น้องๆยังไม่มีแฟนนะครับดีแล้วนะฮะค่อยๆตั้งใจเรียนไปก่อนนะครับผมการเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผม เอาละ วันนี้เพลงต่อไปเพลงนี้มอบไปกับทุกคนแล้วกันนะครับผมรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ชีวิตต้องเจออะไร มันเลย แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่ อะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ชีวิตต้องเจออะไร ก็ไม่แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ถ้าจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไป ถ้ารักกันจริง ชีวิตต้องเจออะไรก็ไม่ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไร ก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย I love you.
ขอบคุณมากครับผม